สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นแมป Blox Fruits กันนะคะ วันนี้เราก็ได้คำขอจากคนคนหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเขา ไม่รู้นะว่าเขาให้เล่น Blox Fruits แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง เราก็จะให้ดูนะคะว่าใคร คนนี้ค่ะ คนนี้เลย คนนี้เลยนะ ไม่รู้ว่า แต่รู้ว่าเขาเป็นคนจังหวัดภูเก็ตนะ เขาก็ให้เราไปเล่น Blox Fruits ก็ไม่รู้ว่าเขาให้เล่นทำเพื่ออะไรนะคะทุกคน แล้วก็ไปฟาร์มก่อน แต่ที่รู้ว่า ทุกคนเคยเป็นอย่างนี้ไหม ซึ่งพอเราโดนฆ่า บางคนอ่ะ เขาจะบอกให้ต่อสู้ใช่ไหม ส่วนหนูนะ หนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียวไม่พอนะ แอบ แล้วจะมีคนหนึ่งนะคะ ที่เขาอ่ะ ชอบฆ่ามาก ชอบฆ่าเรามากนะ แต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ แต่ไม่ได้แอดกัน เป็นคนฝรั่งอะแหละ แบบนี้คนไทยด้วยอ่ะ ทุกคนคอมเมนต์มาด้วยกันด้วยนะว่าเลเวลเท่าไหร่กันแล้ว
เก็บของเขานะพ่อ
เดี๋ยว จะมีคนคนหนึ่งเข้ามานะคะ ซึ่ง ก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะเข้ามาหรือเปล่า แต่เขาชอบฆ่าเราไปเก็บสมบัติก่อนนะ ไม่ค่อยชอบเลยอะตรงเนี้ย รอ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 นะ เดี๋ยวเขาก็มาเองแหละ เดี๋ยวเขาก็มาทุกคน นั่นไงเขามาแล้ว เขามาแล้วทุกคน เขาบอกว่าถามอยู่เกาะไหน แล้วก็บอกว่าอยู่นี่ เอ้ย นี่แหละ แค่นี้ก็เนี่ย เดี๋ยวทำไมเขาตัวสีเหลือง โอ้ ตายอ่ะ
ป้ายยังดิเก็บ
ทำไมตาย ทำไมหนูตาย เนี่ยเปิดเหมือนทุกทีเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหม บอกว่าอะไรอ่ะ ตายซะเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้ มีแต่คนชอบค่ะ พิมพ์ไปเลย โหดจัง โหดเกิน ไม่ใช่โหดก่อน โหดโคตรเลยทุกคน มันแบบโหดโคตรโคตร ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาโหดขนาดไหน แต่เราก็ขอไปฟาร์มก่อนนะ ตอนนี้นะคะไปกี้มีคนช่วยฟาร์มไปเสียเลย คือแบบว่า ทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วย คือว่าเราจะฟาร์มนะก็มีคนแต่มาแย่งฟาร์มอ่ะทุกคนแล้วคือเราก็ไม่ได้เลเวลอ่ะ ทุกคนก็เข้าใจอยู่เนาะ ว่ามันแบบ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ ไม่นะ นี่ทุกคน แล้วก็ฟาร์มไปอย่างนั้นแหละเวลเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเพิ่งมา 53เราก็เรียกว่า53แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้คนนั้นมันต่อสู้เลยอะไม่ต่อสู้คือเมื่อกี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่า ขอผลหน่อยเธอสุ่มผลได้แล้วนี่ ยังไม่ สุ่ม ซึ่งเราก็ยังไม่สุ่มนะคะ แล้วไม่อยากแบบเสียเงินนะ ไม่อยากเสียเงิน ไม่อยากเสียเงินไม่อยากเสียเงิน ไม่อยากเสียเงินอะ ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าเราก็ตกใจแม่เขามีผลเยอะมากเลยคนเนี้ย แลกผลไหม เราก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็บอกว่าขอ ฟาร์ม ก่อนได้ ไหม แล้วก็พิมพ์ไปอย่างนั้นแหละค่ะทุกคน เราก็ฟาร์มไปอย่างนั้นแหละ ฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปนะคะแต่นี่ก็ไม่ใช้เลือกคือเราก็ใช้ผลไปเลยสิคะ โอ้โห ผลแล้วก็ใช้ดาบไปเลยก็ได้ ซึ่งเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแหละ ฟาร์ม
แล้วก็ มึงเคยใช้เกรดเอป่ะ
ได้น้อยจังเลย เฮ้ย ไม่รู้จักอะรู้จักไอ้ SCP 173 173ป่ะ อุ๊ย ทุกคน ที่ชอบ คน ก็แสดงว่าเขาเก็บไปแล้วดิ ซึ่งเราก็ อยากได้ไง อุ๊ย
ไม่ได้ส่ง ลงยาว
1,000ซึ่งทุกคนคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะว่าเลเวลเท่าไหร่กัน นะคะ โหแต่ละคนเลเวลร้อยร้อยเลยอะ เลเวลสูงสุดนะคะจะเป็นเลเวล2,000ค่ะ2,000กว่าๆนะคะ ซึ่งทุกคนก็ต้องแบบว่า
หลายเว้ย
สู้พลังกันหน่อย
จำได้ไหม ไอ้แม่มาคุยกับกูเนี่ยมันจะซื้อไอ้นี่มา
ซึ่ง เราก็
กูบอกเอออยากได้อยากได้
ไม่รู้ว่าฟาร์มต้นไม้โดนตีเราสิ
คือมันไม่ได้บอกราคากูเว้ย
ไม่รู้นะ แล้วก็
ก็กูแม็กจะเลียวเลียวเลียวที่อะไรไม่ใช่หรอกไอ้ที่แต่มันเป็นเกรด
ฟาร์ ม
airsoft ไง
อืม
เออจริงแล้วเลเซอร์มันเว้ยกูได้มาครั้งแรกใช่ไหมกลับไปบ้านเว้ยจากบ้านพี่นะยิงเลเซอร์เขียวไปดอกวะ
ซึ่งเราก็ ตอนนี้เมื่อไหร่จะเลเวลขึ้นนะคะทุกคน
กูเออไอเดียไปอีก 3,000 แล้วเลเซอร์อย่างเข้มเลย แล้วพี่ไออาร์มใช้ได้ป่าวะกูก็เลยเปิดอาร์มแล้วไม่เห็นแสง ไม่เห็น แต่พอใช้ night vision โทรศัพท์เออที่มันกับพริบ
เมื่อไหร่จะเลเวล55ตายละ
แต่เพื่อ เออไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนวะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย